สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เราจะทำกระทง จากใบตอง ที่มีสีเหลืองค่ะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะ นี่ก็คืออุปกรณ์ที่เราจะทำกระทงใบตองสีเหลืองนะคะ มีใบตองที่โดนแดดสีเหลืองค่ะ ฐานกระทง กรรไกรนะคะ แม็กเย็บค่ะ ธูปเทียนค่ะ ตะปูเข็มนะคะ ดอกไม้ที่เราจะใช้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีดอกอย่างอื่น ก็สามารถนำมาดัดแปลงได้นะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาทำกลีบกระทงกันก่อนนะคะ จะมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ใบตองที่เราจะใช้จะมีความยาว ประมาณ 4 นิ้วนะคะ ส่วนความกว้างนะคะ ประมาณ 2 นิ้วครึ่งถึง 3 นิ้วค่ะ ก่อนอื่นเราก็ม้วนจากมุมขวานะคะ ม้วนเข้าหาตัวเราค่ะ ให้ปลายแหลมนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ใช้แม็กเย็บค่ะ แล้วเราก็จะมาตัดส่วนเกินออกนะคะ ขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะคะ เราจะต้อง ม้วนและ ตัดปลายของกลีบกระทงให้เท่ากันทุกกลีบเลยนะคะ เรามาทำตัวอย่างกันให้ดูอีกรอบที่2นะคะ เมื่อใช้แม็กเย็บแล้วเราก็ตัดส่วนเกินออกนะคะ กลีบกระทงนะคะ จะมีความ กว้างและความใหญ่ก็อยู่ที่เราตัดใบตองนะคะ ถ้าเราอยากให้กลีบกระทงใหญ่กว่านี้ เราก็สามารถเพิ่มขนาดก็ได้ค่ะ อาจจะยาว 5 นิ้วหรือยาว 6 นิ้วค่ะ ส่วนคลิปนี้เราจะใช้กลีบกระทงที่มีความเล็กนะคะ เราเริ่มทำกระทงชั้นแรกเลยนะคะ เราจะวางกลีบชั้นแรก ห่างจากขอบกระทงเนี่ย ประมาณ 1 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็กะระยะให้เท่าๆกันนะคะ ขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะคะ เรากะระยะกลีบกระทงให้เท่าๆกันค่ะ ฐานกระทงของเรานะคะ กว้างประมาณ 5 นิ้วครึ่งถึง 6 นิ้วค่ะ กระทงใบนี้ลูกไม่ใหญ่นะคะ ใบเล็กๆค่ะ วางไปเรื่อยๆเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับกลีบกระทงชั้นแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาทำต่อกันชั้นที่2เลยค่ะ เราจะต้องวางสับหว่างทุกๆช่องนะคะ ห่างจากกลีบแรก ก็ประมาณ1เซนเช่นกันค่ะ เห็นไหมคะว่าที่กลีบกระทงเท่ากันเนี่ย การที่เราเน้นว่ากลีบกระทงต้องเท่ากันน่ะ จะเห็นว่าเวลาเราวางชั้นที่2เนี่ย กลีบกระทงมันจะกระดกเองโดยอัตโนมัติค่ะ ทั้งๆที่ ฐานกระทงของเราก็เรียบแบนนะคะ ถ้าเราไม่ตัดปลายให้เท่าๆกันเนี่ย เวลาวางแล้วความหนาของใบตองอาจจะทำให้กระทงของเราเนี่ย ดูไม่สวยนะคะ แล้วกลีบเขาก็จะวางไม่กระดก เหมือนว่ามีใบตองเป็นส่วนเกินนะคะ ถ้าเราตัดกลีบแล้วเท่ากันแล้ว มันก็จะเรียงสวย ออกมาสวยงามเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะชั้นที่2 เดี๋ยวเรามาต่อกันชั้นที่3เลยค่ะ กระทงใบนี้เราจะทำ3ชั้นนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็วางห่างจากกลีบชั้นที่2ประมาณ1เซนนะคะ สับหว่างทุกๆช่องค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะชั้นที่3เดี๋ยวเรามาใส่ดอกไม้กันเลยนะคะ ดอกไม้ที่ใช้ ถ้าเพื่อนๆมีดอกแบบอื่นก็สามารถนำมาใช้ได้นะคะอาจจะเป็น ดาวเรืองบานไม่รู้โรย หรือจะเป็นดอกกล้วยไม้ก็ได้ค่ะหรือจะเป็นดอกพุดหรือดอกรักก็ได้นะคะ ในคลิปนี้ ดอกไม้เป็นเพียงตัวอย่างนะคะ เป็นดอกคาร์เนชั่นสีขาวนะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับการใส่ดอกไม้ ขั้นตอนสุดท้าย เราก็ ปักธูปปักเทียนได้เลยค่ะ หาตำแหน่งให้อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ปักลงไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กระทงใบตอง สีเหลืองนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ